แบบสภาพแบบไอ้เหี้ยแม่งคิดอะไรไม่ออกแบบแล้วผัวก็คอยบอกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เนี่ยอะ กินอะไรดีที่รัก
มันน่ารักนะ
กินอะไรดี ข้าวหมูแดงไหม ข้าวหมูกรอบไหม ข้าวมันไก่ประตูน้ำ ผัดไทยประตูผี ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสสะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสสะอาดข้างคิตตัน นี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเรวดี ข้าวหมูกรอบบางรัก ข้าวขาหมูบางรัก ครัวคุณหญิง
สมเกียรติ
กะเพราเขียง
สมเกียรติกะเพราสมเกียรติไหม
สมเกียรติเปิดแล้วนะ เฮ้ยไข่ตุ๋นสมเกียรติเปล่า
เออลูกชอบไม่ใช่เหรอลูก
ก๋วยเตี๋ยวไก่พระรามห้า
หลานพ่อคนนี้ไม่ธรรมดากินยากเย็นเหลือเกิน
พิซซ่า เค เอฟ ซี ดูเล บาร์บีคิวพลาซ่า ข้าวคลุกน้ำปลา เอาไหม
พี่ทิ้งหมดแล้ว
เอาไหมลองดูไหม
พอแล้วพ่อ ข้าวคลุกน้ำปลาหัวเราะ
ลองกินดินดูไหม เห็นเขาบอกแพ้ท้องกินดินกันนะบางคนอ่ะ
เดี๋ยวมันเปลี่ยนใจว่ากินหำผัว <laughs> แล้วจะรู้สึก
เอาปะ
อ้าว